ครับผมเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้งานสร้างหม้อน้ำอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเอามาจะซ่อมนะครับ แต่ว่าซ่อมไม่ได้นะครับ เป็นหม้อน้ำรถโฟล์คลิฟต์นะครับ TCM FD50T9 นะครับผมก็คือเป็นรถโฟล์คลิฟต์ TCM 5 ตันนะครับ ก็อาการนะครับนี่ฮะ รั่วตรงนี้ครับ บานตะไทยลามออกไปประมาณ 5 6 7 เส้นได้ครับผม แล้วก็ปากก็เสียอีกครับผม รังมีอาการผุแล้วด้วยครับ นะฮะก็ เสนอราคาลูกใหม่เลยจบไป นะครับ ของเดิมเป็นทองแดงตาห่านนะครับ ของเราเสนอเป็นอลูมิเนียม สวย ทน เงา งาม ครับผม นี่ฮะ จัดออยให้แบบเดิมเลยนะครับ ท่องอตรงอยู่ฝั่งเดิมสเปคเท่ากันเป๊ะขนาดหม้อน้ำวัด เข้าแบบเรียบร้อยนะครับผม ให้ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง2ลูกนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งใบนะครับ ฝาอลูมิเนียมรังผึ้งอลูมิเนียม นะครับรังเป็นอลูมิเนียมตาวีนะครับ ตาวีก็เป็นอย่างนี้นี่ ตาวีระบายความร้อนได้ดีมากเป็น2แถวใหญ่นะครับผม ท่อเป็นท่อนิ้ว6นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ เข้าแบบแล้วเข้าสเปคได้แน่นอนนะครับ โอเค จบไปกับ TCM FD50T9 ขอบคุณมากครับ